พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่หกสิบห้า เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญปราศจากอคติ แต่การกระทำยังคงแสดงออกถึงอคติที่ซ่อนอยู่ภายใน นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ขาดการตระหนักรู้ในตนเอง และไม่สอดคล้องระหว่างความคิดและการปฏิบัติ จงตระหนักว่าการปราศจากอคติที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เพียงการคิดหรือพูดว่าตนไม่มีอคติ แต่เป็นการแสดงออกผ่านการกระทำและทัศนคติในชีวิตประจำวัน การที่ผู้อื่นยังสามารถมองเห็นอคติในตัวเจ้านั้น แสดงให้เห็นว่า เจ้ายังไม่ได้ขุดรากถอนโคนอคติออกจากจิตใจอย่างแท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการไม่แสดงอคติอย่างเปิดเผย คือการปราศจากอคติ แท้จริงแล้ว การปราศจากอคติที่แท้ คือการมีจิตใจที่เปิดกว้าง เข้าใจ และเห็นคุณค่าในความแตกต่างของทุกชีวิต จงฝึกสำรวจจิตใจของตนเองอย่างลึกซึ้งและต่อเนื่อง ดุจนักดำน้ำที่ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรแห่งจิตใจ แต่หากเจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญปราศจากอคติแล้ว การกระทำยังคงแสดงออกถึงอคติที่ซ่อนอยู่ภายใน ก็เท่ากับหลอกตัวเองว่ามองเห็นทั้งที่ยังมีผ้าปิดตา ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความตระหนักรู้ในตนเองอย่างลึกซึ้ง สามารถมองเห็นและยอมรับอคติที่อาจยังคงมีอยู่ในตน พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สามารถมองสิ่งต่างๆด้วยใจที่เป็นกลางและเปิดกว้าง โดยไม่ด่วนตัดสินหรือแบ่งแยก ดังดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เลือกที่จะส่งกลิ่นหอมหรือแสดงความงามให้กับผู้ใดเป็นพิเศษฉันใด จิตใจที่ปราศจากอคติอย่างแท้จริง ก็พึงแผ่ความรักและความเข้าใจไปยังทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมฉันนั้น การคิดว่าตนไม่มีอคติ แต่ยังถูกผู้อื่นมองเห็นอคติ เปรียบเสมือนดอกไม้ที่พยายามปิดหีบของตนเอง ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่สามารถซ่อนความงามได้ แต่ยังทำให้สูญเสียโอกาสในการเบ่งบานอย่างเต็มที่ แต่การขจัดอคติออกจากจิตใจอย่างแท้จริง เปรียบดังดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างเต็มที่ แผ่กลิ่นหอมและความงามให้กับทุกสิ่งรอบข้าง โดยไม่เลือกปฏิบัติ จงฝึกฝนการสำรวจและชำระล้างจิตใจของเจ้า ให้เป็นดั่งการดูแลสวนดอกไม้ ที่ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินและกำจัดวัชพืชอยู่เสมอ เพราะในความบริสุทธิ์และเปิดกว้างของจิตใจนั่นเอง ที่เราจะพบความงามและคุณค่าที่แท้จริงของการไร้อคติ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่การประกาศว่าตนไม่มีอคติ แต่อยู่ที่การแผ่ความรักและความเข้าใจไปยังทุกชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เฉกเช่นดอกไม้ที่เบ่งบานและส่งกลิ่นหอม โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ